สวัสดีครับพบกับผมบอลเข้มข้นนะครับอยู่ในเกม Bulletangel หรือว่า Xshot Mobile นั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำไอเทมนะครับผมสำหรับเอ่อสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับขออภัยนะครับพูดผิด ไอเทมสำหรับผู้เล่นใหม่ครับผม แล้วก็สำหรับผู้เล่นสายฟรีนะครับผม ก็ ตอนนี้ก็จะมีไอเทมน่าจะประมาณ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ชิ้นนะครับ ที่ผู้เล่นสายฟรี ควรรีบ สะสมนะครับ สายฟรีถูกใจสิ่งนี้เอาง่าย รีบสะสมให้ไวเลยครับก่อนจะแรนะครับผม กิจกรรมก็น่าจะถึงเดือนหน้านะผมว่า โอเคเดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันเลยนะครับ Creator Project ครับผมชื่อกิจกรรมเอ่อขึ้นเอ่อกิจกรรมจะอยู่ใต้ ใต้เงินนะครับ เห็นไหมใต้โกล โอเคกดเข้าไปเลย กิจกรรมแรกนะครับ ก็จะชื่อกิจกรรมว่า Team Up High เห็นไหมช่องสีฟ้า สี่เหลี่ยมสีฟ้าด้านซ้ายนะครับ กดเข้ามา กิจกรรมนี้ก็ให้เราหาเพื่อนร่วมทีมนะครับ ไม่ก็ไปเข้าทีมกับคนอื่นเนาะ วิธีเข้าทีมก็เข้าไปดูในกลุ่มนะครับผมกลุ่ม Bulletangel Thailand นะเขากำลังแชร์ เอ่อเป็นโค้ดเข้ากลุ่มนะครับเพื่อนๆ ก็ช่วยกันทำภารกิจนะครับผมเห็นไหมเนี่ย ภารกิจที่ผมเลื่อนอยู่เนี่ยช่วยกันทำนะครับผม ทำสะสมครบ เออเนี่ยเห็นไหมศูนย์ทับร้อยเนี่ยแต่ว่ากลุ่มผมทำไปแล้วสี่สิบทับร้อยก็จะรับปืน เอ็ม หกสิบ ไปฟรีๆนะครับ น่าจะถาวรนะกระบอกนี้ เด็ดแน่นอนครับ เอาไปยิงมัมมี่ โอเคกิจกรรมต่อไปนะครับผม กิจกรรมต่อไปก็ไปยิงพวกมาซาโอะหรือว่าพวกคนเหล็กอ่ะผมแทนว่าคนเหล็กแล้วกันเนาะ ง่ายๆหน่อยติดปาก ให้ไปยิงเอ่อคนเหล็กนะครับผม ตามกิจกรรมเลยเห็นไหมผมทำเสร็จไปแล้วเนี่ยเหลืออีกอันเดียวที่กำลังจะทำนะครับ ก็สะสมเหรียญเหรียญผู้สร้างนะ โอเคเหรียญผู้สร้างเพื่อทำไป ไปหมุนสล็อตนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเนี่ย จะมาหมุนสล็อตตรงนี้ นี่เลย Creator Lucky Draw ในสล็อตนี้ก็จะมี ปืนถาวรอยู่ นี่หนึ่งกระบอกนะครับผม เนี่ย เอ ดับเบิลยู หนึ่งกระบอกได้ถาวรนะครับผม เพื่อนๆได้กันแน่นอนได้ง่ายมากเลยกระบอกนี้ แล้วก็อีกหนึ่งกระบอกที่น่าจะผมคิดว่าน่าจะเอาไว้ท้ายสุดนะของสล็อตนี้ เอ็ม ซี เอ หนึ่ง นะครับ Creator โอ้โห ผมว่าน่าจะโกงอะสวยมากเลยเห็นไหม โอเค เห็นไหมสวยมากครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวไปกิจกรรมต่อไปเลยนะครับ อยู่หน้าเดิมนะครับผมเพื่อนๆกดเข้ามาตรง นี่เลยเห็นไหมท้าทายมัมมี่ครับ ภารกิจท้าทายมัมมี่แล้วก็ท้าทายผีครับเพื่อนๆ เพียงแค่เราเข้าไปเล่นด่านมัมมี่กับด่าน ghost นะครับ ที่เป็นล่องหนเนาะ แล้วก็สะสมภารกิจไปเรื่อยนะครับผม เราก็จะได้เหรียญนำมาแลกเนี่ยเห็นไหม ปืนถาวรนะครับผมเพื่อนๆสี่ชิ้นเลย จะมีมีดหนึ่งชิ้นนะครับเนี่ยในในมัมมี่ จะมีลูกซอง หนึ่งละแล้วก็ปืน เอ อาร์ สิบห้า นะครับผมเป็นลายมัมมี่ แล้วก็ เอ็ม สองสี่เก้า นะครับผมเป็นลายมัมมี่แล้วก็มือมัมมี่นะครับผม ผมบอกเลยนะครับว่า ช่วง closed beta เนี่ยไอเทมสี่ชิ้นนี้เคย rare มาแล้วนะครับมันนำมาเปิดอีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆผมแนะนำเพื่อนๆให้รีบเก็บสี่ชิ้นนี้เลยนะครับเป็นสี่ชิ้นที่ทำง่ายที่สุดแล้วผมว่า น่าจะง่ายที่สุดแล้ว โอเคแล้วก็สี่ชิ้นนี้ก็ง่ายเหมือนกันครับ เพียงแค่เราลงเล่นด่านล่องหนนะครับ ให้แล้วก็สะสมเหรียญมาแลกครับผมเพื่อนๆภารกิจก็ง่ายๆนะทำได้ทุกคน เพราะว่าไม่น่าจะยากเกินไปนะครับ นำมาแลกผมแนะนำ เป็นมือมัมมี่ก่อนนะครับแล้วก็ปืนกระบอกนี้ครับผมเพราะว่าโหดมากเลยสไนกระบอกนี้ผมลองเอามาเล่นละ อีก ไอ ดี หนึ่งผมทำได้โอ้โหมันเล่นยังกับยังกับหน้าไม้ครับเพื่อนๆซูมไวมากครับ โอเคไปไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลย กิจกรรมนี้ก็จะเป็นเหมือนให้ผู้เล่นทั้งเซิร์ฟช่วยกันเล่นนะครับเพื่อนๆ โอเคก็อ่านตามนี้เลยนะ ช่วยกันเต้นครับหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านครบยี่สิบล้านครับก็จะได้ไอเทมตามนี้นะครับ แล้วก็ เล่นมอมมี่สำเร็จครบยี่สิบล้านเกมก็จะได้ นะตามนี้เลยได้ต่างหูถาวรนะครับ ได้ท่าเต้นด้วยสามสิบวันเนาะเนี่ย ถ้าเล่นสำเร็จนะเฮ้ยทุกคนช่วยกันเต้นสำเร็จโอเคแล้วก็ภารกิจต่อมาก็จะเป็นทุกคนในเซิร์ฟ สำเร็จด่านท่าเรืออ๋อน่าจะเป็นด่านท่าเรือนั่นเนี่ย ยี่สิบล้านเกมก็จะได้สร้อยคอถาวรครับผม แล้วก็เหรียญนี้เอาไว้เอาไปหมุนสล็อตนี่หว่าโอเค แล้วก็กิจกรรมต่อไปนะครับก็เป็นผู้เล่นทุกคนสำเร็จการแชร์น่าจะแชร์รูปภาพมาผมว่า ก็จะได้เป็นธงนะน่าจะเป็นธงหรือเปล่า นามบัตรอ๋อเป็นเป็นหลังบัตรนะครับ โอเค ถาวรแล้วก็ทำสี่อย่างนี้เสร็จคนในเซิร์ฟช่วยกันทำเสร็จก็จะได้ปืนกระบอกนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมปืนพกถาวรกันแน่นอนแน่นอน ผมว่าแน่นอนเลยน่าจะถาวรแหละเอามาขนาดนี้ละ โอเคกี่อย่างแล้ววะเออหลายอย่างแล้วนะเนี่ย โอเคกิจกรรมนี้ก็ ล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับก็จะได้ เอ่อ เอ็ม ซี เงินนะครับเพื่อนๆ เอ็ม ซี เงินถาวรกันไปเลยนะครับ ครบเจ็ดวันก็จะได้เสื้อเอ่อชุดแฟชั่น ถาวรครับเพื่อนๆ โอเคกิจกรรมต่อมาก็เป็นโอ้ยอันนี้ของสายเติมแล้วไม่แนะนำดีกว่า โอเคอันนี้ก็สายเติมนะครับมีแต่แพ็คแรกครับของสายฟรี โอเคนี้ผมไม่แนะนำนะครับมันสายเติมแล้ว โอเคนี้ก็แนะนำไปแล้วนะครับผมในสล็อตนี้ก็จะมีปืน เอ ดับเบิลยู ถาวรแล้วก็มี ปืน เอ็ม ซี เอ หนึ่ง Creator ถาวรนะครับเพื่อนๆกี่ชิ้นแล้ววะเดี๋ยวผมนับก่อนหนึ่ง สอง สาม สามแล้ว สี่ห้าหก เจ็ดแปด ใช่ปะ สามสี่ห้าหกเจ็ดดิเจ็ด เจ็ดแล้ว แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดแล้วนะครับ สิบเอ็ด โอเคอันนี้สิบสอง สิบสองกระบอกนะครับโอเคมีอีกอย่างหนึ่งนะครับให้เราไป ลงโหมดคนเหล็กครับยิงกับคนเหล็กอ่ะ มันจะได้ไอเทมชิ้นนี้มาสิบสองชิ้นแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะ มันจะได้ไอเทมชิ้นนี้มาที่เป็นฟันเฟืองนะครับเนี่ยเห็นไหม เป็นรูปฟันเฟืองครับ สะสมครบยี่สิบชิ้นนะครับผมให้เราไปแลกกล่องครับมันจะเป็น supply supply ครับให้เรามาเปิด ในกล่องนั้นจะมี เอ เค เงินครับถาวรเพียงกระบอกเดียวเท่านั้นนะครับอยู่ในกล่องนั้นแต่ว่าต้องลุ้นเอานะครับเพื่อนๆคือได้ยากมากเลยแต่ว่าสายฟรีก็ต้องขยันนิดนึงครับเพื่อนๆเออก็น่าก็ <laughs> ขออภัยครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม สำหรับไอเทมสายฟรีแล้วก็มือใหม่ที่ผมแนะนำให้เก็บครับผม อย่างแรกเลยก็ไปเก็บภารกิจนี้นะครับ เนี่ยท้าทายมัมมี่กับท้าทายผีน่าจะง่ายอะผมว่าง่ายสุดละ สี่ชิ้นถาวรทั้งนั้นนี่ดู ถาวรทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆ ไม่ควรพลาดครับผมสายฟรีถูกใจสิ่งนี้แน่นอนครับผม โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆโอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าครับผมสวัสดีครับ